24
24 วิอ่ะ
ลองดูนะ
ครับ
แอนไปขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ถูกแล้ว
23 24โอเค เมื่อกี้ก้นสั่นนี่คืออะไรครับ
โหครูมันเก่งอ่ะ
โอเค พร้อมแล้วบอก
อีก10 นาที
นานไป หายใจลึกๆ พร้อม24
20ก็พอ
เท่าไหร่นะ
20ก็พอแล้ว
20แต่3ทีนะ
24นะครับ
โอเค
เส้นนี้คือจบเลยนะ ครูอย่าแกล้งผมนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง1เอาก้นลง2เอาก้นลงนิดนึง3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เอาขึ้นก่อน20เอาขึ้นก่อนเข่าคืออะไร21เมื่อกี้เรานับเร็ว
ครูเร็วเร็วเร็ว
ตอนแรก 22เอาขึ้นก่อนก็เมื่อกี้นับเร็วตอนแรกไง
เร็ว
ยัง
เร็ว
23ถ้าลงนับใหม่ด้วย ยัง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
24โอเคอ่ะ
โอ้ย ตายตายตาย
โอ้ ดูร่างกายเข้ารูปอ่ะ
หมดแล้ว
ไปนั่งพักที่เก้าอี้ครับ นั่งพักนั่งพัก เอาท่าไหนก่อน โอเค
นี่ก่อนเนี่ย
25 3เซต
จริงไหมเนี่ยครู
จริงตอนแรก
รวมเลยครับหรือว่าไง
25ต่อ1อัน
โหดร้ายมากบอก
อ่ะ25ท่าละ2
โอเคครับโอ้50เลยนะครู
ได้
วันนั้นทำเท่าไหร่10เอง
150 100 200 300พูดเล่นก็ประมาณ150
โอ้แขนอ่อนนะครู
มา พร้อมแล้วบอก
ครูเปลี่ยนเพลงบ้างไหมครับ
เปลี่ยนแล้วครับจะได้อารมณ์ดีครับผม
ใช่ จะได้ซีรีส์เลย
25นะ2 and 2 3เลือกท่ายากกันด้วย4 5 6 7 8เก่งที่ท้องนะอย่าเก่งขา9 10 11 12 13 13แล้ว13แล้ว14 15 16 17 18 19 20แล้ว21แล้ว22แล้ว22 23 24 25โอ้ยมีความอืดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม
ไม่ไหวแล้วครูอ่อน
ให้ทำท่าอื่นเลยอ่ะ25เดี๋ยวค่อยกลับมาท่านี้ใหม่
อย่างละ25ครู
ไป1 2เก่งท้องด้วยเท่าไหร่ละ
8ครับ
เท่าไหร่ละ
10
2 13 14 15 16 15 16 17 18 19 20 11 12 3 4 25
โอ้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น เห็นป่ะจะหมดเซตแล้วเนี่ย
พี่ครับเปลี่ยนสายไม้ได้ป่ะครับสายไม้บาดครับ กูรู้มันขาดละ
รอเดี๋ยวเขาคงมาเปลี่ยนให้ ถ้าเสียงขาดเดี๋ยวเขาคงเปลี่ยนให้ ป้าย
แป๊บหนึ่งครูเปา
V shape ครับผม นี่เหมือนคนมีท้องเลยนะ แต่เล็กลงแล้วนิดหน่อย 0.2%
โอ้ไม่มีแรงทำต่อเลย
มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้ว21แล้วผม12 13 14เยอะ หายใจลึกๆหายใจให้ท้องเกร็งด้วย ดีมาก
เดี๋ยวครูพักก่อนสิ
อะไรนะ
หน้ามืด
เลยทุกอย่างเลยเซตเดียวเองปอน
เซตละ24 25ครับผม
เก่งนะเนี่ยโอ้ย
พักแป๊บครับครู
รู้สึกว่าง่วงนอนปะ จริงเหรอ
หน้ามืดอะครูรู้สึกว่าหน้ามืดแล้วเนี่ย มันเหมือนมันปวดตรงนี้ครูเบา เอาท่านี้ก่อนได้ไหมครู
ท่าไหนก่อน
เลี้ยงท่าเนี่ยไล่ขึ้นได้ปะ
ได้
ท่านั้นมันโหดร้ายเกินไป
มาอย่านาน5 6 7